DR หุ้นไต้หวัน มาแล้วครับกับ DR หุ้นไต้หวันตัวล่าสุดนะครับ ไต้หวัน สิบเก้า เริ่มซื้อขายผ่านสตรีมมิ่งได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน รวมถึง mindset ดีๆที่เกี่ยวกับการลงทุนที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ DR ไต้หวันใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า TAIWAN19 นะครับ สินทรัพย์อ้างอิงก็คือหยวนต้า P Share ไต้หวัน Top ห้าสิบ อี ที เอฟ ห้าสิบ นะครับ ก็คือเป็น อี ที เอฟ ที่ลงทุนในหุ้น ห้าสิบ ตัวแรกของไต้หวันนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ที่สินทรัพย์จดทะเบียนอยู่นะครับ ก็คือที่ไต้หวัน Stock Exchange นะครับ ประเทศไต้หวันครับ จำนวนหน่วย DR ที่ยื่นเสนอขายนะครับ ทั้งหมด หกร้อย ล้านหน่วยนะครับ อัตราแปลงสภาพนะครับ สิบ DR ต่อ หนึ่ง สินทรัพย์อ้างอิงนะครับ ราคาเสนอขายครั้งแรก ยี่สิบจุดสี่หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับ หรือว่า ยี่สิบจุดสี่หนึ่ง บาทต่อ DR นะครับ มูลค่าที่คาดว่าจะเสนอขายนะครับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยผู้ออก DR ก็คือหยวนต้า Security นะครับ วันที่เริ่มต้นซื้อขาย ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ หลังจากที่เริ่มซื้อขายเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันนะครับ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ มีจำนวน outstanding นะครับ อยู่ประมาณ สองล้านห้าแสน หน่วยนะครับ หรือว่า สองล้านห้าแสน DR นะครับ มูลค่าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ของ DR ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ถามว่า DR TAIWAN19 น่าสนใจยังไงนะครับ ข้อแรกนะครับ การลงทุนของ DR ตัวนี้นะครับ จะเป็นการลงทุนในหุ้น ห้าสิบ อันดับแรกของไต้หวันนะครับ โดยจะเป็น อี ที เอฟ ที่มีมูลค่าทรัพย์สินมากที่สุดในไต้หวันนะครับ อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาทนะครับ หรือถ้ามองให้เห็นภาพนะครับ ก็ปัจจุบันปตท.นะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ แปดจุดแปด แสนล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้น อี ที เอฟ ตัวนี้ก็มีมูลค่าประมาณเกือบๆจะครึ่งหนึ่งของปตท.นะครับ ข้อสองนะครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบนะครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็อาจจะยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนต่างประเทศนะครับ DR ไต้หวันนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ DR ตัวนี้นะครับจะเน้นการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่าไต้หวันนะครับเป็นประเทศที่เน้นการผลิตเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TSMC นะครับ Foxconn นะครับ MediaTek ก็อยู่ที่ไต้หวันทั้งนั้นนะครับ และข้อสี่นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ เป็นกองทุนที่มีมูลค่าทรัพย์สินมากที่สุดในไต้หวันนะครับ ประมาณ สี่จุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า DR ตัวนี้นะครับ อี ที เอฟ ตัวนี้ลงทุนในหุ้นไต้หวันนะครับ เน้นไปที่ตัวไหนบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะครับ หรือว่าที่รู้จักกันในนาม TSMC นะครับ ก็ลงทุนไปทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเกินครึ่งนะครับของ อี ที เอฟ ตัวนี้นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าซื้อ อี ที เอฟ ตัวนี้ก็เหมือนซื้อหุ้น TSMC ไปในตัวนะครับ นอกจากนั้นนะครับ อันดับสองก็มี หงไฮ Precision นะครับ ประมาณ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หงไฮ Precision นี่ก็คือ Foxconn นะครับ ที่ผลิต iPhone นะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ อันดับสามนะครับ ก็ MediaTek นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ MediaTek เป็นบริษัทผลิตและออกแบบชิปเซ็ตสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ ส่วนอันดับสี่นะครับ Delta Electronics นะครับ Delta ก็เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ บริษัท Delta นะครับ อันดับห้านะครับ Quanta Computer นะครับ ก็เป็นผู้ผลิตคอมพิวเตอร์รายใหญ่นะครับ ผลิตแล็ปท็อปสำหรับแบรนด์ดังนะครับ ก็จะเห็นว่าบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งหลายนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ไต้หวันนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนใน อี ที เอฟ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการเกาะกระแส เอ ไอ นะครับ ช่วงนี้ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีจะเป็นส่วนมากนะครับ มาดูราคาสินทรัพย์อ้างอิงนะครับ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าจากปี สองพันยี่สิบ นะครับ อี ที เอฟ ตัวนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนพีคที่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มีย่อตัวลงมาแล้ว ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็กลับมาพีคอีกครั้งนะครับ ก็ยังดูในเทรนด์ก็ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มีโอกาสก็ย่อมมีความเสี่ยงนะครับสำหรับความเสี่ยงของ TAIWAN สิบเก้า นี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ที่แอดพิจารณานะครับ ก็มีอยู่ ห้า ข้อนะครับ ข้อหนึ่ง ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นกับจีนเป็นประเด็นที่น่ากังวลนะครับ จีนถือว่าไต้หวันเป็นมณฑลที่แยกตัวออกไปและยังไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะใช้กำลังเพื่อรวมชาตินะครับ การปฏิบัติการทางทหารใดๆหรือแม้แต่แรงกดดันทางการทหารการเมืองและเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นจากจีน อาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจของไต้หวันนะครับ ข้อที่สองนะครับ การพึ่งพาเศรษฐกิจจีน เศรษฐกิจของไต้หวันพึ่งพาการค้ากับจีนอย่างมากนะครับ การที่พึ่งพานี้ ทำให้ไต้หวันเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในจีนนะครับ ข้อสาม ภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัว ในฐานะผู้ส่งออกรายใหญ่นะครับ ไต้หวันอ่อนไหวต่อการผันผวนในเศรษฐกิจโลกนะครับ ภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งความต้องการสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ลดลงอาจส่งผลเสียต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของไต้หวันนะครับ ข้อสี่ การกระจุกตัวของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ในขณะที่อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันเป็นจุดแข็งที่สำคัญ แต่ก็สร้างความเสี่ยงการกระจุกตัวเหมือนกันนะครับ หากเกิดการหยุดชะงักในอุตสาหกรรมนี้ไม่ว่าจะจากภัยธรรมชาติ การโจมตีทางไซเบอร์ หรือเหตุการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์อื่น อาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวมของไต้หวันได้นะครับ และข้อห้านะครับ ความท้าทายด้านประชากรศาสตร์ เช่นเดียวกับประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆนะครับ ไต้หวันกำลังเผชิญกับความท้าทายที่เกี่ยวข้องกับจำนวนประชากรสูงอายุ และอัตราการเกิดที่ลดลง แนวโน้มประชากรเหล่านี้อาจนำไปสู่การขาดแคลนแรงงาน และการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่ารัฐบาลไต้หวันนะครับตระหนักถึงความเสี่ยงเหล่านี้และกำลังดำเนินการเพื่อบรรเทาผลกระทบอยู่ ซึ่งโดยรวมถึงการกระจายความหลากหลายของลูกค้า การลงทุนในพลังงานหมุนเวียน และการส่งเสริมในอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับ อย่างไรก็ตามความเสี่ยงยังคงมีนัยสำคัญและอาจส่งผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของเศรษฐกิจไต้หวันนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจการลงทุนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูล ที่แอดนำมาฝากกันนะครับ สามารถเข้าไปหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หยวนต้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ และ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการนำเสนอข้อมูลสไตล์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ